ส่งคอนแทคเลนส์ไปสิงคโปร์
โอ๊ยนี่ครั้งแรกของฉันเลยนะเนี่ย
เกตอยู่สงขลากับสิงคโปร์มันก็ไม่ได้ไกลมากนะ แต่ก็เคยนั่งรถทัวร์ไปเกือบ
นะ
สอง วันน่ะ เกตไปเที่ยว Universal สิงคโปร์เกตบอกเลยว่า Transformer คือต้องแน่นอนคุยกับลูกค้าต้องอิงทั้งหมดแปลภาษาฉ่ำลูกค้าสั่งมา
ไป
สามสิบ คู่ Hello น้ำตาล ดีมน้ำตาล
หนึ่ง
หนึ่ง Monday น้ำตาล หนึ่ง มาดามน้ำตาล สอง ไอ ซี เอ็กเทาหนึ่ง
สอง
Shimmer เทาหนึ่ง Snow White น้ำตาลซากุระเทาหนึ่ง
หนึ่ง
Swan น้ำตาลหนึ่งเซลีน่าเทาหนึ่งนะเนี่ยไปวีเวตเทาหนึ่งจีเวลน้ำตาลหนึ่ง
หอบ ต่อ ดีมาสีดำหนึ่ง
คริสเตียนไมเดนสีน้ำตาลสองลูน่าสีน้ำตาลเทาหนึ่งนานาเทาหนึ่งโอดำหนึ่งซัมเดย์น้ำตาลหนึ่งโมชิน้ำตาลหนึ่ง
ซัมเดย์สอง เอ็กโอ เป็นไงทุกคนไปเหลืออีกนิดนึง
นาราน้ำตาลหนึ่งนูสามณีน้ำตาลสองหิมะน้ำตาลหนึ่งทอมมี่น้ำตาลสองเป็นไงทุกคนทันกันหรือเปล่าเกเคยส่งไปต่างประเทศหลายประเทศแล้วทุกคนออสเตรเลียเยอรมันญี่ปุ่นมาเลสวิตเซอร์แลนด์ฝรั่งเศสโอมานเกาหลีใต้แคนาดาสวีเดนไต้หวันล่าสุดก็เนี่ยสิงคโปร์ถือว่ามันเป็นความภาคภูมิใจของเกตอย่างหนึ่งเลยนะทุกคนแต่บอกก่อนนะคะว่าการส่งพัสดุของเกตเนี่ยเป็นการฝากส่งนะทุกคนมีสองอย่างนะคะ
เกต เก็ สวี แต่ นี่
คือคนในบ้านนะคะ หรือว่าคนในครอบครัวเพื่อนของลูกค้าเนี่ยกลับมาไทยนะคะ แล้วก็หิ้วกลับไปอีกแบบหนึ่งก็คือเหมือนกับออเดอร์นี้เกตส่งไปที่บริษัทในไทยที่เขาสามารถส่งออกไปต่างประเทศได้ก็ได้ขออนุญาตจากลูกค้าแล้วนะขอบคุณมากๆเลยบ๊ายบาย
กับ ให้ คลิปนี้